ถอนคำสาปเสือสมิง ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง สายลมเย็นพัดผ่านในป่าใหญ่ เสียงหอนของหมาป่าดังก้องไปทั่ว มีเสือสมิงตัวหนึ่ง เดินออกมาจากเงามืด ดวงตาของมันส่องแสงสีแดงเหมือนเปลวไฟ มันเป็นเสือที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ ขนของมันเป็นสีดำสนิท และมีลายเส้นสีทอง ที่ส่องประกายเมื่อโดนแสงจันทร์ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ป่า ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นการหายตัวของสัตว์เลี้ยง และเสียงร้องของสัตว์ในยามค่ำคืน พวกเขาเริ่มสงสัยว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้น คืนหนึ่งหญิงสาวชื่อสา ตัดสินใจที่จะออกไปสำรวจป่าเพื่อค้นหาความจริง สาเดินเข้าไปในป่าลึก จนกระทั่งเขาได้พบกับเสือสมิง มันจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น สารู้สึกถึงความกลัวที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาหยิบมีดที่พกติดตัวมา และเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้กับเสือสมิง หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน สาสามารถเอาชนะเสือสมิงได้ แต่ก่อนที่มันจะสิ้นใจ มันได้พูดกับสาด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า ข้าคือมนุษย์ที่ถูกสาปให้กลายเป็นเสือสมิง เจ้าต้องหาวิธีแก้คำสาปนี้ มิฉะนั้นจะมีเสือสมิงตัวใหม่เกิดขึ้นมาแทนข้า สากลับมาที่หมู่บ้าน และเริ่มค้นหาวิธีแก้คำสาป เขาได้พบกับหญิงชราผู้มีความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์และคำสาป หญิงชราเล่าให้ฟังว่า คำสาปนี้สามารถแก้ได้ด้วยการหาสมุนไพรที่หายาก และพิธีกรรมพิเศษ สาตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปหาสมุนไพรที่หายาก เขาต้องเผชิญกับอันตรายมากมาย ทั้งสัตว์ป่าและภูตผีที่คอยขัดขวาง แต่ด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น เขาสามารถหาสมุนไพรที่ต้องการได้ สากลับมาที่หมู่บ้าน พร้อมกับสมุนไพรที่หามาได้ หญิงชราเริ่มทำพิธีกรรมเพื่อแก้คำสาป เสือสมิงที่ถูกสาปกลายเป็นมนุษย์อีกครั้ง และคำสาปก็ถูกทำลายลง หลังจากคำสาปถูกทำลายลง หมู่บ้านกลับมามีความสุขอีกครั้ง ชาวบ้านต่างขอบคุณสาที่ได้ช่วยแก้คำสาปและนำความสุขสงบกลับมา สากลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน และเรื่องราวของสาก็กลายเป็นตำนานถูกเล่าขานต่อไป